ของเปลี่ยนประเทศไทยช่วงพลเมืองช่วยเปลี่ยนนะครับ ที่เชียงใหม่นั้นมีคนกลุ่มหนึ่งครับที่เปลี่ยนตัวเอง แล้วก็คนรอบข้างด้วยการหันมาใช้จักรยานเป็นพาหนะครับ แทนยานพาหนะอื่นที่ก่อให้เกิดภาวะมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ พวกเขายังพยายามที่จะเสนอให้เป็นนโยบายสาธารณะเกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขาทำกันด้วย
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
อายคนจนจำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอีน้องคนงาม พอไปถึงอายก็ฟังเงินถาม พอไปถึงอายก็ฟังเงินถาม
อีน้องคนงามกินข้าวแลงแล้วกา อุ้ย เพลินไปหน่อยครับท่านผู้ชม <laughs> นั่นแหละครับชมรมจักรยานหรือว่ารถถีบจังหวัดเชียงใหม่ที่มาร่วมกันปั่นปั่นปั่นแล้วก็ปั่นบนท้องถนนดูสิครับวิ่งสวนทางวันเวซะด้วยพวกเขากำลังพิสูจน์กันว่าการปั่นรถถีบสวนทางวันเวนั้นมีความปลอดภัยกับผู้ขับขี่และรถที่สัญจรไปมาได้มากกว่าการปั่นไปทางเดียวกันซะอีก
ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป
สำหรับการขี่จักรยานที่สวนมาเนี่ยนะครับ ความปลอดภัยจะมากกว่าที่ขี่ไปตามกระแสจราจร เพราะว่าต่างคนต่างสวนชิดซ้ายมองเห็นรถที่สวนกันตลอดเวลา ไม่มีรถอะไรที่เร็วกว่าข้างหลังที่จะต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นที่ขี่สวนไปเนี่ย ปลอดภัยสบายใจที่สุด
ภาวา
นะครับ
กัน
ทั้งพิสูจน์ให้เห็นกันจะๆด้วยการปั่นจักรยานโชว์กันแล้วสมาชิกของชมรมจักรยานจังหวัดเชียงใหม่ยังลงแรงเข้าร่วมในเวทีแก้ไขปัญหาจราจรแบบมีส่วนร่วมโดยเสนอให้จังหวัดประกาศเส้นทางวันเวในเมืองเชียงใหม่ถึงสามเส้นทางเปิดให้รถจักรยานสวนทางกันได้
พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอายจะเบิ้ลน้ำมัน ที่น้องแกงวันกายช่างมันสาวมอเตอร์ไซค์
พี่น้องชาวจักรยานเชียงใหม่ยืนยันกันว่ามีหลายประเทศครับที่ทำสำเร็จมาแล้ว
จักรยานจะปลอดภัยอยู่แล้ว มันสามารถจะเบรกได้จะหยุดได้ ค่ะ ถ้าไม่ใช่เหมือนรถอันเครื่องรถเครื่องนี่เราเพอเพอมาได้นี่เราหกวิดลงมาได้นะก็ได้รถที่จะปลอดภัยที่สุดเลยค่ะ
น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ
เปลี่ยนสำเร็จแล้วครับเห็นทีคราวนี้คนเชียงใหม่คงจะต้องเปลี่ยนใจหันมาใช้รถจักรยานกันมากขึ้น
น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไฟ แล้วเอินออกไป
ประหยัดทั้งพลังงานสุขภาพก็แข็งแรงแถมยังลดโลกร้อนอีกด้วยคุ้มกว่าเห็นเห็น
ยังมั่นใจแต่ว่า จะขายหน้าซื้อคาวาสักคัน
สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนักข่าวพลเมืองเหนือจังหวัดเชียงใหม่มากๆที่นำเสนอเรื่องราวช่วยเปลี่ยนในวันนี้ขอบคุณขนาดนักจ้า
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นพลเมืองช่วยเปลี่ยนประเทศไทยได้นะครับด้วยการส่งเรื่องราวของตัวท่านเองของคนในครอบครัวของท่านหรือว่าคนในชุมชนที่ท่านอยู่นะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้นะครับและวันนี้เวลาของรายการเปลี่ยนประเทศไทยหมดลงแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ